สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะครับจากช่องแบบบ้านสวยนะช่องจะพูดเรื่องบ้านกันนะครับวันนี้พี่เอกมาชวนคุยเรื่องการทำผนังลอฟเนาะทีนี้การทำผนังลอฟในบ้านเราเนี่ยมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนที่เกิดจากการทำผนังขัดมันแล้วก็เกิดจากการที่เราทำผนังปูนปกติแล้วก็มาทาสีลอฟนะครับทีนี้พี่เอกจะพูดถึงข้อดีข้อด้อยของทั้งสองอย่างเนาะแต่ทีนี้ก่อนจะมาพูดเรื่องผนังลอฟเนี่ย ขยายความนิดนึงในเรื่องของการทำบ้านสไตล์ลอฟนะครับตัวสไตล์ลอฟเองเนี่ยมันเกิดมาจาก ที่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะมันสิ้นสุดลงนะแล้วก็มีพวก อาคารบ้านเรือนต่างๆเนี่ยมันไม่พอที่จะอยู่อาศัยนะครับทีนี้เรื่องระบบอุตสาหกรรมมันล่มสลายไปมันก็เริ่มมีโรงงาน ร้างอาคารร้างมากขึ้นก็มีการเข้าไปจับจองนะครับเข้าไปใช้อาคารประเภทนี้มาทำเป็นที่อยู่อาศัยนะครับมันก็เลยเกิดการ อยู่อาศัยในอาคารประเภทโรงงานขึ้นตัวอาคารประเภทโรงงานเนี่ย พวกผนังต่างๆพวกเสาต่างๆเนี่ยมันเกิดจากงานที่เป็นโครงเหล็กนะครับผนังที่มันไม่ต้องมาก่อฉาบนะครับเป็นผนังที่ดิบๆนะครับเอามาใช้งานเลยไม่ต้องมาทำมันสวยงามไม่ต้องเป็นการ skim coat ทาสีปิดวอลเปเปอร์อะไรประเภทนี้ ก็เลยกลายเป็นว่า คนเราเริ่มคุ้นชินและเริ่มเห็นถึงความเท่ของวัสดุตัวนี้แล้วก็เลยจับมาใช้งานนะครับพอยุคมันเปลี่ยนผ่านไปนะครับมาถึงช่วงนี้ที่บ้านเราก็ยังถือว่ายังนิยมอยู่ก็กลับมาใช้นะครับมันก็หลงเหลือมาให้ใช้คือเป็น2ทางเลือก ใหญ่ๆนะครับก็คือทางเลือกที่เป็นปูนขัดมันนะครับกับทางเลือกที่2ก็คือทำการปูนฉาบปกติแล้วก็มีสีพิเศษที่เขาเรียกว่าสีลอฟนะครับตัวสีลอฟเองเนี่ย ก็มีอยู่หลายผู้ผลิตหลายยี่ห้อและหลายกรรมวิธีนะครับพี่เอกแยกเป็น2กรรมวิธีใหญ่คือกรรมวิธีที่มีส่วนผสมของน้ำมันนะครับกับกรรมวิธีที่เป็นส่วนผสมของน้ำ ทีนี้พี่เอกก็เคยใช้ทั้ง2กรรมวิธีแหละก็ยังไม่เห็นข้อแตกต่างอย่างชัดเจนนะ ถ้าให้เลือกคือถ้าเราทำเองเนี่ยก็เป็นสีน้ำก็ได้ผสมน้ำก็ได้มันจะได้ ทำง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะไม่มีกลิ่นของพวกทินเนอร์อะไรอยู่นะครับส่วนข้อดีของทำสีน้ำมันก็คือมันมีส่วนผสมของน้ำมันในตัวนะครับเวลาทำปุ๊บมันก็ขึ้นมันเลยมันก็ทำความสะอาดง่ายแต่ถ้าเกิดใช้สีน้ำเนี่ย มันก็ต้องมีการเคลือบแว็กอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวพี่เอก พามาดูในเรื่องของการทำสีลอฟที่เป็นสีมาทาสีปูนอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย คือตัวสีลอฟปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวประเภทนี้มันเกิดจากการที่เราทำผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะฉาบก็ได้อันนี้คือพี่เอกฉาบทาสีก็ทำได้เหมือนกัน ในส่วนตัวนี้ คือฉาบ ยังไม่ทาสีรองพื้นเนาะตัวนี้ทาสีรองพื้นแล้วนี่เป็นงานต่อเติมของพี่เอกเองนะครับ เนี่ย จากผนัง ชุดนี้ นะครับ พี่เอกทำจากตรงนี้มาก่อนนะครับก็คือเป็นผนังสีขาวปกติเดี๋ยวไปดูใกล้ๆว่าเนื้อเป็นยังไง นะครับ เนื้องานที่ได้นะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นรอยเกรียงรอยปาดเนาะ อันนี้สะท้อนแสงนี่ฮะเม็ดขาวๆนี้คือเม็ดที่เกิดจากการที่เก็บงานไม่เรียบร้อยที่เป็นสีด้านหลังเนาะ พี่เอกก็เห็นว่ามันก็เป็นธรรมชาติดีพี่เอกก็ปล่อยไปอย่างเงี้ยแหละ นะครับทีนี้ตัวสีของเราเองนะมีอยู่3เกรดเนาะถ้าเป็นตัวนี้จะเป็น สีขาวสีเทาแล้วก็เทาเข้มนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเทาเข้มสุดเลยเพราะพี่เอกชอบเข้มๆนะครับก็แล้วแต่ความชอบเพราะบางผนังก็อยากให้มันสว่างให้สีขาวได้เห็นไหม รอยเกรียงนะครับปาด นะฮะ คือก็อยู่ที่ความชอบแล้วว่าเราจะปาดกี่ด้านปาดกี่ครั้งนะครับครั้งแรกก็อาจจะไม่ค่อยขึ้นนี่ ครั้งที่2ก็จะดำขึ้นหน่อยครับครั้งที่3ก็จะแทบไม่เห็นผิวเนื้อข้างหลังเลยอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่2เนาะไม่ถึงครั้งที่3ดีแล้วพี่เอกก็เลือกใช้บางๆเนี่ย บางตำแหน่งยังมีรอยปูนอยู่เลยนะครับดูภาพรวมนะครับ อันนี้สิ่งที่ได้ก็คือถ้าเราทำสีประเภทนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่ได้คือนี้เวลาเราทำอะไรตรงนี้มันรอยเปื้อนนะครับลองดู ลองเช็ด หายนะ ก็ ตัวเขาจะเงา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 หน่อยก็ไม่ถึงเงามากแต่ว่ามีความลื่นเนี่ย อันนี้เปื้อนดินตอนทำงานก็อันนี้มือเฉยๆก็ถูออกถ้าเอาผ้าเปียก ชุบน้ำเช็ดก็จะออกนะครับ เนี่ยก็สามารถเก็บได้หมดเนี่ยมือรูดเอาในรอยร่องอะไรต่างๆก็รูดถ้าไม่เรียบร้อยมันก็จะเกิดอย่างเงี้ยรูดไม่เท่ากันแล้วก็ถือว่าเป็นมือ นะครับ ตัวนี้พี่เอกใช้ยี่ห้อนี้ ครับ ใช้ยี่ห้อของ iLock เดี๋ยวเรามาเข้ารายละเอียดกันนิดหนึ่งของตัว iLock เนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งตัว iLock เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ผสมน้ำนะครับก็ตัวเบสเขาเลยก็คือจะมาเป็น2ถัง ก็คือ ตัวถังที่เป็นถัง นะครับพอเปิดกล่องมาคือ เป็นถังผสม นะครับจะมีเอาไว้ผสมนะครับแล้วก็ตัวนี้ เป็น ตัวผงที่เอาไว้ผสมน้ำพอผสมน้ำเนื้อสีก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ จะเป็นอย่างนี้ ก็ตัวมีถ้วยตวงนะครับ แล้วก็มี นี่พี่เอกใช้งานแล้วเนาะมันก็เก็บไปนานแล้วด้วยก็เลยเละเทะนิดนึง นะครับก็ จะบอกนะครับว่า ทำแล้วใช้งานตวงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับใช้ในพื้นที่เท่าไหร่ตวงเท่าไหร่ส่วนผสมยังไงนะครับแล้วก็กรรมวิธีในการทำนะครับก็ง่ายๆนะครับเขาจะมีเกรียงเอามาให้เนาะ มีเกรียงมาให้ถึงเวลาก็ปาด ปาดก็จะเป็นอยู่ที่ว่าเราจะปาดยังไงนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะปาดทางด้านไหนปาดซ้ายปาดขวามันก็จะขึ้นเกรียง ไม่เหมือนกันก็เอาตามสะดวกเลยนะครับพอปาดเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีในส่วนของแว็ก เอาแว็กมาให้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เปิดแล้วก็ทาเคลือบอีกทีหนึ่งโดยใช้ตัวนี้ นะครับแล้วก็ขัดกระดาษทรายแล้วก็ เคลือบไปนะครับ ก็กรรมวิธีมีเท่านี้นะครับง่ายๆเลยไม่ยุ่งยากอะไรไม่ซับซ้อนถ้าเราเกิดเบื่อสีที่เรา จะใช้อยู่ทุกวันนี้เราก็ทาสีล็อกก็ได้นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกกรรมวิธีหนึ่งส่วนในกรรมวิธีหนึ่งก็รู้สึกจะเป็นของเบเยอร์เนาะ พี่เอก ใช้หมดแล้วนะครับวันนั้นมันผสมน้ำมันแทนที่จะผสมน้ำ กรรมวิธีเหมือนกันเลยนะครับปาดเหมือนกันใช้งานได้ก็ เลือกสีเอานะครับว่าจะชอบสีประเภทไหน ตัวนี้ของไอล็อป มีกี่สี เป็นสีสูตรน้ำเนาะเห็นเลยแล้วก็1กล่องทาได้ประมาณสัก20ตารางเมตร อันนี้พี่เอกก็ ฉิวเฉียดนะประมาณ20ตารางเมตรก็ยังเหลืออีกครึ่งถุงเนาะเหลือประมาณสัก1 ใน 4อ่ะ นะครับสีที่ใช้นี่คือ จะมี3สีนะครับ สีดำ นะครับสีดำ2ก็คือแล้วก็สีดำ3คือ dark loft เลย Industrial Loft แล้วก็ Natural Loft นะครับก็คือนี้จะบางสุด แล้วก็จะกลางๆแล้วก็จะเข้มสุดนะครับสีนี้คือสีที่พี่เอกใช้แล้วเข้มสุดละ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน กับตัวปูนขัดมันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงทีนี้เรามาดูในส่วนของที่เป็นผนัง ฉาบที่เป็นฉาบขัดมันเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ดูสีล็อบไปแล้วทีนี้จะมาดูความแตกต่างของ แทนที่จะเป็นสีล็อบก็เป็นผนังฉาบขัดมันนะครับดูว่ามันจะเป็นยังไงในการใช้บ้านสไตล์ล็อบนะตัวฉาบขัดมันเนี่ยวิธีการทำงานของเขาก็คือเราจะต้อง ขึ้นปูนก่อน1รอบนะครับแล้วพอปูนหมาดปุ๊บเราถึงจะมาขัดมันสด เป็นเก็บผิวอีกด้านอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ตัวเวลาที่เก็บผิวเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ว่าช่างเนี่ยเขาปาดยังไงอย่างด้านเนี้ยเขาปาดอย่างนี้ นะครับมันก็มีรอยเกียงอยู่แล้วเวลาที่เราทำงานเสร็จแล้วมาเคลือบเนี่ยมันก็จะขึ้นสีไม่เท่ากันอยู่ที่รอยปาดของช่างเนาะอันนี้ก็จะดูถ้าฝั่งนี้ นะครับเห็นไหมรอยปาดก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง นะครับ นะฮะก็จะเป็นอีกอย่างอยู่ใกล้ๆจะเป็นอย่างนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการทำงานต่างกันนะครับเครื่องมือต่างกันนะครับผลลัพธ์ก็เลยต่างกันก็ต้องชี้แจงอย่างนี้ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ วิธีการใดนะครับแต่ส่วนที่เป็นผนังฉาบขัดมันเนี่ยผลลัพธ์ออกมาเนี่ย มันก็อยู่ที่คุณภาพของฝีมือช่างเนาะมันก็จะ ควบคุมคุณภาพได้ยากอยู่นะครับจะต่างจากสีลอฟเพราะว่าสีลอฟเนี่ยทำงานเสร็จไปแล้ว ตัวที่จะต้องกังวลเนี่ยไม่มีแล้ว มันก็แค่เอาสีที่เป็นเนื้อข้นๆมาทามันก็ทำให้ ทำงานง่ายขึ้นนะครับคนที่ไม่ใช่ช่างทำก็ได้ต้องการลายไงก็ทำเองเลยนะครับ ลายมันต้อง มาคำนึงถึงมันมากมันก็ทำให้ตัว เนื้องานเนี่ยออกมามีความเป็นเอกลักษณ์เนาะแต่ตรงเนี้ย ถ้าเรารับได้ออกมาเป็นอย่างนี้ก็โอเค นะครับเพราะว่ามันก็ดูดิบๆดีนะครับแต่ในส่วนที่เรามา ใช้อย่างเงี้ยเพราะว่าพี่เอกอยากให้มันทำงานครั้งเดียวแล้วก็ ให้ออกมาแล้วมันเป็นงานที่ไม่มีออเดอร์เนาะไม่มีแบบว่ามาคำนึงถึงว่าลายจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับเวลาเคลือบเงาเนี่ยด้วยน้ำยาเคลือบปูนนะครับ จะเป็นกึ่งเงากึ่งด้านก็แล้วแต่พวกประมาณพวก A100 เนี่ย มันก็จะให้ผลลัพธ์ที่ออกมาในแต่ละด้านไม่เหมือนกันนะครับบ้านหลังนี้นี่แทบจะไม่เหมือนกันเลยทุกด้านเนาะแต่ว่าโทนสีมันได้เพราะว่าระหว่างที่ทำเนี่ยพอถึงเวลาที่ขัดสีลอฟแล้วพี่เอกก็จะใช้วิธีการ ผสมกับปูนปอร์ตแลนด์นิดนึงเพื่อให้เนื้อสีมันเข้มขึ้นนะครับถ้าเราไม่ผสมเนี่ยสีมันจะออกเทาๆขาวๆหน่อยอันนี้ก็อีกด้านหนึ่งเนาะ แล้วข้อสังเกตเนาะ เรามาดูใกล้ๆอย่างสีลอฟเนี่ย คือเนื้อปูนเขาเสร็จแล้วนะครับแล้วเขามาทำสีป้ายทีหลังเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่เวลาที่เราทำสี ทำปูนขัดมันเนี่ยตัวปูนขัดมันเองมันต้องมาทำเป็นตัวผนังเป็นตัวเนื้อเดียวกับตัวปูนเก่าเลยมันก็ทำให้เกิดรอยร้าวได้ในบางจุดเนาะแต่มันจะแตกลายงาประมาณเนี้ยถ้าพี่เอกสังเกตดูนะฮะ จะเป็นรอยงานิดๆนะครับ แต่จะไม่ทั้งหมดนะจะเป็นบางจุดนะครับถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยพวกนี้จะเยอะมาก จะแตกลายงาจะร่อนถึงบางทีถึงขนาดร่อนเลยเนาะ แต่ถ้าเกิดช่างมีความชำนาญเนี่ยพวกนี้ก็จะหายากหน่อย นะฮะจะมีรอยงา แต่ว่าก็ ไม่ร่อนนะก็ไม่ถึงกับขนาดร่อนแต่ว่าเวลาทาสีเคลือบเสร็จก็อยู่เงี้ยครับก็จะเห็นรอยงาอย่างเงี้ย นะครับแต่เป็นบางจุดเนาะทีนี้เกิดตรงไหนที่มันมากเกินไปเนี่ยพี่เอกจะให้รื้อแล้วเคาะทิ้งแล้วก็ขัดมันใหม่แต่ตรงเนี้ยไม่มีนะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างการทำสีลอฟกับทำปูนขัดมันนะครับ ทีนี้ต้องมาดูว่าจุดด้อยของเขาเนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับเพราะว่าในการทำงานตัวปูนขัดมันเนี่ย คือเราไม่สามารถขัดได้ทั้งแผงอย่างแผงนี้แผงใหญ่นะครับ เราถ้ากล้องมองไม่ออกเราจะเห็นเลยว่าพี่เอกหยุดงานไว้ตรงนี้ รอยระดับผนังเนี่ยระดับ ตัวหน้าต่างด้านบนนะครับ พอ เวลาเรามาทำงานต่อเนี่ยมันจะเห็นข้อแตกต่างระหว่างปูนเก่าทางด้านล่างและปูนใหม่ข้างบนนะครับจะมีรอยต่ออย่างเงี้ย นะฮะถ้ามองใกล้ๆจะเห็นเลยว่ามีรอยต่ออยู่ นะฮะเพราะว่าเวลาเราทาตัวเคลือบเนี่ย มันเป็นเนื้อเคมีเนาะพอเวลาที่เราทาเคลือบเข้ามาสีปูนมันจะเข้มขึ้นมันก็จะเห็นรอยต่อนะครับ แนวนี้นะครับ ก็ต้องพิจารณาดูแต่ถ้าเกิดประเภทนี้จะไม่เกิดกับการใช้สีลอฟนะครับคือสีที่มาทาทีหลัง นะฮะก็ลองพิจารณาดูครับว่า เราเลือกใช้งานประเภทไหน นะครับก็ต้องดูว่า เรามีชุดช่างยังไงมากกว่า ถ้าช่างที่เขาทำอย่างเงี้ยแล้วราคากับฝีมือออกมาเรารับได้ก็จบเพราะว่าการทำขัดมันเนี่ยมันจะเพิ่มงานนะครับ เพิ่มค่าแรงขึ้นมาแต่นี้ค่าแรงเนี่ยถ้ามันคุ้มค่ากับการทำสีลอฟ แล้วเราชอบว่าตอนนี้ก็ใช้วิธีนี้แต่ถ้าเกิดเราหาช่างไม่ได้ทำยากแล้วก็ไปเลือกใช้สีมาทำทีหลังก็เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะครับ ทีนี้เราลองมาสรุปกันนะครับว่า ข้อแตกต่างระหว่างการใช้สีลอฟกับการทำปูนฉาบขัดมันนะครับ การใช้สีลอฟเนี่ยกรรมวิธีก็คือเราทำงานให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ฉาบปูนให้เรียบร้อยเสร็จแล้วถึงมาทาสีลอฟซึ่งวิธีนี้จะง่ายที่สุดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีทักษะในด้านการเป็นช่างนะครับก็ใครก็ตามก็สามารถทำงานได้ ถ้าเราทำงานเองก็จะ save เรื่องค่าแรงนะครับส่วนค่าของเนี่ย ก็จะแพงกว่านะครับในส่วนของการทำถ้าเทียบกับการทำฉาบขัดมันนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดเราทำเองแล้วก็ลดเรื่องค่าแรงออกนะครับทีนี้ก็จะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็ งานที่ได้เนี่ย ก็จะค่อนข้างจะมีความเรียบร้อยนะครับแล้วเนื้องานก็ ดูสม่ำเสมอนะครับถ้าใครชอบทางนี้ก็เอาทางนี้แล้วก็สีเนี่ยมันสามารถจะเลือกได้เลยนะครับว่าใช้สีไหนแต่พอมาในส่วนของการใช้ปูนฉาบขัดมันนะครับการทำปูนฉาบขัดมันนะต้องใช้ช่างฝีมือนะที่ทำงานประเภทนี้เป็นนะครับต้องทำงานฉาบเป็นนะครับแล้วก็มาขัดมันเป็นอันนี้ก็ถ้าไม่ใช่ช่างที่เคยมีประสบการณ์เนี่ยปูนที่ออกมามันจะมีการแตกการร่อนนะครับก็จะทำให้ก็ต้องมาแก้งานทีหลังถ้าการทำปูนฉาบขัดมันต้องมาแก้งานเนี่ยก็ถือว่า ไม่ได้ผลตามที่เราต้องการเพราะว่ามันจะเกิดรอยร้าวพอเกิดรอยร้าวเสร็จเราต้องมาซ่อมรอยร้าวเนี่ยยังไงมันก็ไม่สวยเนาะฉะนั้นการทำประเภทนี้ต้องไม่มีรอยร้าวเลยถ้ามีรอยร้าวเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ก็แทบจะต้องแก้งานทั้งแผงเลยนะครับฉะนั้นว่าตัวค่าแรงเองเนี่ยก็จะมีค่าแรงที่สูงขึ้นในการทำงานประเภทนี้ถ้าใครมีช่างประเภทนี้แล้ว สามารถ save ค่าแรงได้แล้วชอบงานที่ออกมาแล้วแบบว่าอย่างข้างหลังเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยสม่ำเสมอแต่มันก็เป็นสไตล์ของเขาก็ถือว่าโอเคนะครับถึงเวลาแล้วก็มาทาสีเคลือบตัวปูนขัดมันปูนเปลือยพวกนี้มันก็ทำให้ผิวหนังนี้แกร่งขึ้น ทนฝนนะครับทนแดดได้มากขึ้นแล้วก็อายุการใช้งานก็จะนานขึ้นนี้เราลองเลือกดูลองเวทดูนะครับว่า เรามีอะไรในมือบ้างมีช่างไหมนะครับหรือชอบลงมือเองแล้วอยากจะควบคุมคุณภาพเรื่องสีเรื่องสันให้ได้อะไรเงี้ย ก็ต้องใช้วิธีการ ใช้ปูนลอฟแทนแต่ถ้าเกิด เรา มีช่างแล้วแล้วก็มีฝีมืออยู่แล้วในการฉาบขัดมันเราไปดูผลงานเขาแล้วอยากได้สไตล์นี้ก็เลือกสไตล์นี้นะครับลองดูลองเวทดูนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับคลิปนี้นำเสนอในเรื่องของการทำผนังลอฟเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม